เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะปืนที่ผมจะมาเล่นนั่นก็คือเจ้าตัวอ่า RUS เจ็ดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบสี่จะจำไม่ได้ <laughs> ช่างมัน นะฮะโอเคแต่เรามาเล่นกันดีกว่าฮะตอนนี้อยู่ในด่านนุกทาวนั่นเองที่เป็นเมืองหิมะนั่นเองอุ้ยโอ้โหโดนแฟดเอ้ยโดนคอนนะครับทรงนี้มาดิเอ้ยโอ้โหมา เฮ้ย อันนี้ก็เป็นตาที่สองของวันเลยนะครับเอาอาจจะยังไปเข้ามือสักนิดนึงเออขอขออ้างไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคแต่มาดิมาดิแต่ถ้าไม่เดือดนะ F D O F ก็จะไม่เอาคลิปมาให้ดูนั่นเองนะแต่ตายเยอะจังวะ <laughs> สองตัวแล้วนะเนี่ยก็มาดิคุปมาดิครับเออเรียบร้อยไม่ได้ค่าเพื่อนกินเรียบโอเคมาข้างหลังมีสองตัวยังไงนะเอ้ยโอ้โหเอ้ยไม่รอดอีกแล้วทำไมเวลาผมเลี้ยวแล้วมันแบบกระสุนมันโค้งมาหาผมได้ว่าทั้งที่หลบแล้วนะเนี่ยโอเคช่างมันนะตอนนี้บุกตะลุยมาดิครับเอ็งจะวิ่งไปไหนอ้าวโอ้โหดีนะมันไม่เห็นเราเราเป็นนินจาไงนินจาโอเคมาเอ้ยออกมาแล้วเอ้ยโอ้โหเฮ้ยสู้ ซี บี อาร์ ยากนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ RUS นี่ผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำอันนี้เป็นตาที่สองนะครับที่ผมเอามาเล่นนั่นเองนะครับตาแรกคือวอร์มนะแต่งปืนวอร์มนะตานี้คือของจริงมาดิก็มาดิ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  <gasps> โอ้เอาอย่างเงี้ยกระสุนโค้งอย่างเงี้ยผมหลบมาแล้วนะเนี่ยกระสุนยังโค้งมาอีกเหรอไม่เป็นไรฮะโอเคโอ้ยโอ้โหเยอะจัดเลยตรงนี้โอ้โหความมือดักเก่งจริงๆเฮ้ยเนี่ยฮะธรรมดาครับของ rank Legend นะครับมันจะตายบ่อยอย่างเงี้ยโอ้โหโดนคอนโอ้ยเปลี่ยนแม็กก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปนะครับเรื่องข้อดีข้อเสียของปืนนี้นะว่ามันดีแค่ไหนโอ้แต่ตอนนี้ข้อเสียของฉันนะคือฉันตายเอาตายเอาเลย <laughs> ไม่ได้ยิงเลยเนี่ยเอ้ยมาดิครับเจอ drop shot ไปเจอ drop shot ไปเปลี่ยนแม็กช้ามากที่เห็นเลยตอนนี้นะผมใส่เป็นแม็กยี่สิบนัดมานะครับเพิ่มเพิ่มเป็นห้าสิบนัดนะครับก็มาดิคุปมาดิคุปก็มาดิคุปอยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยโอ้เอาแล้วมันไม่ออกมาด้วยไม่เป็นไรนะครับโอ้ยโอ้โหแม่งดักเก่งชิบเป่งเลยไม่เป็นไรครับเราใจร่มๆตอนนี้ยังไม่ขึ้นที่หนึ่งด้วยยิงไม่ได้เลยโอ้โห F D O F ยิงไม่ได้เลยมาดิครับเฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โหยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ยฝีมือโอ้หายหมดแล้วฝีมือก็มาดิครับเอ้ยโอ้โหสไลด์ไม่ <laughs> ร้อนแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะต้องเปิดเปิดโอ้ยเฮ้ยมันขายหน้าเขานะ <laughs> เล่นอย่างนี้ขายหน้าเขานะเอาใหม่วิ่งไปใหม่ครับเราไม่เคยเข็ดครับไม่เคยเข็ดไม่เคยเข็ดนะครับคนที่เข็ดคือคนที่ยอมแพ้แต่ผมไม่ยอมแพ้เพราะผมหน้าด้านเออมาดิเราต้องเก่งให้ได้ตอนนี้ยิงไม่ได้เดี๋ยวสักวันอืมสักวันก็ยิงไปได้ <laughs> เออมา มา ไม่ยอม มาดิครับ อยู่ไหนจ๊ะผมได้ยินเสียงแถวเนี้ย มาเอ้ยโอ้หลังเข้า หนีเลยเลือดเหลือน้อย เลือดเหลือน้อยโอ้โหอันนี้มันผิวแฮะนี่มันผิวแฮะ นะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูเชิงกันศัตรูอยู่ไหนจ๊ะ ศัตรูอยู่ไหนจ๊ะโอ้โห เฮ้ยยิงได้ด้วยยิงได้ด้วยมาดิฮะ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไงฝั่งนี้ยังยังไงอะยังไงอะก็มาดิเบบี้ก็มาดิเบบี้ ก็มาดิ เฮ้ยยังไงครับเนี่ยโอ้ยโอ้โหข้างบนเต็มเลย ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ขอหลบก่อนเอ้ยข้างในโอเคเพื่อนเรายิงไปได้แล้ว ข้างบนมีไหมโอเค ไอ้ข้างบนเนี่ยผมยิงไม่เคยโดนสักทีนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวก แอล เอ็ม จี กับพวกแบบว่ากิโลติด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยยิงอะไรเนี่ยโอ้โหฝีมือ <laughs> โอ้เฮ้ยมาดิ เออก็จะ กำลังจะโม้เลยตอนนี้ครับขึ้นที่หนึ่ง สิบเจ็ดคิวเล่นอย่างนี้ยังขึ้นที่หนึ่งอีกเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ไหวนะทีมดูผมเล่นขนาดนี้ผมเล่นโคตรกากเลย แล้วตายเอาตายเอายังขึ้นที่หนึ่งนะโอ้โห โอเคแต่เราพีเตอร์พิซซ่าลงไปสองคนแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหเข้าไม่ได้เลยคัตเตอร์มาดิครับก็มาดิเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงโดนไปดิโดนเพื่อนเราไป มาก็มาดิครับ เอ้ยโอ้โหตัวนี้ยังไงยิงไม่ค่อยโดนเลยตอนนี้ เฮ้ยโอ้เยอะจริงๆโอ้ยอย่าอย่าเออ โอ้ย <laughs> โอเคเอ้ยโอ้โหเจอฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำนะฮะสวอม โอเคตรงนี้ยังไงครับศัตรูอยู่ข้างหน้าเราโอ้ยยิงไม่ตาย ยิงไม่ตุยก็มาดิก็มาดิโอ้โหเกือบตาย โอเค มันอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงโอ้โหอย่างเยอะอ่ะมีเป็นล้านอ่ะโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> โอ้โหช่างมันช่างมันอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยไปดิ มันต้องฝึกนะครับผมเล่นตาที่สองปืนมันไม่เข้ามืออยู่แล้วครับยังไงมันก็ต้องฝึกนิดนึงครับแต่ว่าคือง่ายๆคือผมกากกันเนี่ยเอออะไรเนี่ยโอ้ อยู่ดีๆก็จะเกิดหลังอย่างนี้ก็เกิดได้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับนะครับไม่เป็นไรปาเข้าไปดิ มันต้องมีสักตาหนึ่งแหละที่มัน เพื่อนตาบอดหรือไง <laughs> มองไม่เห็นหรือไงว่ามันอยู่ขวามืออ่ะ โอ้โห เราอยู่ที่สองครับแต่ว่าเราฆ่าไปยี่สิบห้าตัวยี่สิบหกแล้วมาดิเล่นอย่างนี้ ทำไมมันดูเหมือนฆ่าไม่เยอะวะแต่ มันมันขึ้นมายี่สิบกว่าตัวได้ไงวะเนี่ยทั้งๆที่แบบ ฆ่าไม่ค่อยได้ขนาดนี้ก็มาดิ เออล่วงไปดินะฮะ มันตึงจริงๆเอ้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> โคตรเยอะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ มาดิครับ ก็สู้ไม่ได้อีกแยะ แม่เอ้ย ซี บี อาร์ นะครับ แหม อย่าให้จับ ซี บี อาร์ นะ เฮ้ย มันเป็นตอนนี้มันเป็นปืนที่เข้ามือผมที่สุดแล้วนะครับ ซี บี อาร์ ผมไม่ได้เล่นกิโลนะครับ กิโลมันโกงไปนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้เซ็งอะเนี่ย เซ็งอะเริ่มเซ็งอะเนี่ย <laughs> เริ่มเซ็ง คนดูอย่าเพิ่งเซ็งกับผมนะ ให้ผมเซ็งคนเดียว อะไร เออ ตายไปซะ โอเค ตอนนี้จุด จุด จุดอะไรล่ะ จุด อืม คำพูดคำจา เออ ทำไมตอนนี้มันศัตรูมันหายไปไหนเบิดวะเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนนะครับ แล้วปืนไฟผมเปิดมาเปล่าประโยชน์ โอเค ได้เป็นหนึ่งโต ไอตัวนี้ เอ้า มันไม่โดนไฟผมเลย โอ้โห ไม่เป็นไร อย่าไปแคร์ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน <laughs> มันเป็นเพลงไงเอ้ย โอ้ย โดน เฮ้ย แต่เราที่หนึ่งนะ เราตายขนาดนี้ เรายังที่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย จุดก็ไม่ได้ยึดนะฮะ ยิงอย่างเดียว ล่ายิงอะไรของคุณเนี่ย <laughs> ผมต้องไปฝึกใหม่อีกแล้ว แหม ฝึกทุกวันอะ กว่าจะฝึกได้ มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห ธรรมดาครับผม ข้ออ้าง ผม ผมมีข้ออ้างของผมอะ เออ ผมเล่น บี อาร์ ไง เออ แล้วผมเพิ่งกลับมา เอ็ม พี ได้แค่แบบ ไม่ถึงอาทิตย์ไง เออ เล่นได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะ เออ <laughs> ข้ออ้างนะ มาดิ ก็มาดิ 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 โอ้โห เยอะจริง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เยอะอ่ะ เยอะมากๆกรุย <laughs> มาดิ ก็มาดิ เฮ้ย ยังไงครับ เอ็งจะจุก เอ้ย โอ้โห จุกไม่ติด ขอ drop shot เลยแล้วกัน อะไรโดดเป็นจิงโจ้เลย โอ้โห เติมกระสุนช้านะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้ เพื่อนเก็บไปได้แล้ว นี่ถ้าเป็น ซี บี อาร์ ผมจะเข้ามือมากกว่านี้เนี่ย แต่ตอนนี้คือจะแพ้แล้วนะฮะ ผมฆ่านะ แต่ผมไม่ได้ยึดนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ผมต้องไปฝึก first shot ใหม่แล้วนะ คือวางเป้ากะโหลกมากเลยผมเนี่ย เออ ต้องอย่างนี้ดิ เอ้ย เออ แจมอ่ะ เจ้าเป็นแจมเหรอ ฮะ หรือเป็นแยมฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็จะแพ้เป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกประมาณ สิบ ยี่สิบ แต้มนะ ประมาณนั้น ยี่สิบ กว่าแต้ม แต่ว่าไม่เป็นไร เรา โอ้ย <laughs> โอ้ย ไอฮอนี่ไม่มีใครยิงสักที โอ้ เกลียด โอ้ สวอมอีก โอ้โห สังเกตนะผมไม่มี operator skill หรือว่าอะไรให้ใช้เลยนะครับ score streak ก็ไม่มีนะฮะ โอเค ปาไป มาดิฮะ ก็มาดิ โห หัวแตกไป หัวแตกไป ข้างๆ เอ้ย ยังไงเนี่ย โอ้ เยอะจริงๆ โอ้ นี่มันอะไร เยอะจริงๆ ก็มาดิ เอ้ย โอ้ โดนพก นี่แหละฮะ Legend ผมบอกเลย มันไม่ง่ายเลยนะฮะ กว่าจะเล่นได้เนี่ย แหม แต่มันก็สนุกนะครับ มันสนุกมันมันมือจริงๆ ต่อให้เราจะแพ้หรือจะชนะ แต่เรายิงได้ก็พอใจอะ ไม่พอใจ เริ่มไม่พอใจแล้ว แม่งดัก เอ้ย ผมวิ่งยิงอย่างเดียวผมไม่รู้อะตอนเนี้ยมาดิครับก็มาดิสไลด์ออกมาอย่างนี้เปิดตัวเปิดใจมาแล้วยิงไม่นิ่งเลยมือไม่นิ่งเลยโอ้ย แพ้ แพ้ก็ได้โอ้สามสิบห้าต่อห้าสิบแหมร้อยห้า เฮ้ยช่างมันเถอะพูดไม่ถูกก็เนี่ยโอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเห็นไหมว่ามันเล่นยากยากแต่ผมฆ่าไปสาม สามสิบเจ็ดเลยเหรอ โอ้เยอะที่สุดในทีมแต่ทีมฝั่งเขาสี่สิบเจ็ด อะไรเนี่ยทีม โอ้โอเคนะช่างมาเถอะครับเราได้มันก็พอแล้วนะสำหรับ อาร์ ยู เอส ก็ดีดีไปเล่นมันนะ ซี บี อาร์ ดีกว่าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ จุ๊บๆอาจจะงงๆนิดนึง